อันนี้ก็คือเป็นชั้นสี่เนาะใช่ไหมคะ
บ้านสูงมาก
กี่ชั้นคะเนี่ย
ก็มีอันนี้สี่ห้าหกแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามันมันเหมือนเป็นแบบชั้นลอยแบบขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วก็ห้องหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
สูงมาก อ๋อ
อันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องของน้องเกรซได้ไหมคะ
ใช่ห้องของเกณฑ์นะคะ
ตื่นเต้นมากแบบน้องเกรซแบบว่าโอ้ว่าคล้ายๆกับห้องของคุณพ่อคุณแม่อย่างงี้เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า
ใช่ ตรงเนี้ยลืมบอก อันนี้ก็จะเป็นกูติ่งเกาหลี
จริงเออไหนลองดูซิอ๋อส่วนใหญ่เป็นบางทันใช่ไหม
ไหนไหนไหนติ่งเกาหลีคุยกันสิพี่อุ้ม มันทันของพี่อุ้ม เอ็น ซี ที
ใช่ไปทาง เอ็น ซี ที ซะเป็นหลัก
อ่าฮะ
ใช่ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชื่อ Oumttp ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ home tour กันนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ home tour บ้านเรานะ เพราะว่าบ้านเราอะเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ home tour ของใครเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าค่ะ เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ข้างในแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเข้าไปกันดีกว่าค่ะ นี่ก็
สวัสดีค่ะ
ก็คือเป็นน้องเกรซนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องเกรซฝากช่องก่อนสักนิดนึง
ก็มาจากช่อง Grace Apinpitcha นะคะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทำ home tour เนาะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำบ้านของตัวเองให้ดูกันค่ะ
ใช่ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเซอร์ไพรส์น้องเกรซนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนิดนึงเนาะ ก็เลยแบบไหนๆก็เจอแล้วก็เลยให้น้องแบบพา home tour สักหน่อยนึงนะคะ มาเจอครั้งแรกก็ให้ home tour เลย ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปเร็ว
อย่างแรกนะคะก็เป็นเหมือนแบบโถงข้างนอก มีข้างนอกจะมีเปียโนตกแต่งนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นติจุเอียนะคะ ก็คือมาม่าจะเป็นแบบใส่มูอะไรอย่างนี้
นิดนึง
อันนี้ก็จะวางของพวกกุญแจรถแมสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นแบบว่าห้องกินข้าวเป็นแบบห้องที่แบบอยู่ค่อนข้างจะหลักใช่ทำกับข้าวในนี้ถ่ายคลิปตรงนี้ด้วยนะคะ
เหมือนโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออมันเป็นที่โล่งๆถ่ายง่ายๆเนาะ
ใช่แล้วก็จะแบบตรงนู้นอะเอาไว้ซุกของค่ะ เป็นตู้แบบตู้ใหญ่ๆเอาไว้แบบเก็บพวกอุปกรณ์ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างงี้น้องเกรซทำขนมเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะแม่ทำค่ะ
โอเค
เกดทำแบบเป็นคนที่แบบเรียกว่าตกเลยอะทำอาหารนะแบบทำไม่เป็นเลย
อ๋อ ต้องลองฝึกให้คุณแม่สอนบ่อยๆแล้วเราจะทำเป็น ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือนกัน
ก็ตรงนี้จะเป็นไอซ์แลนด์นะคะ ก็จะเอาไว้แบบถ่ายเวลามาทำขนม
ทำอาหาร
แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าครัวไทย เอาไว้ทำอาหารจริงจังเวลาถ้าอยู่ปกติก็จะทำข้างใน
ที่เป็น ที่เป็นพวกแบบของคาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช ก็เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชั้นสอง
ชั้นสอง
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบห้องรับแขกออฟฟิศอะไรประมาณนี้
อืม
นี่เข้ามาก็
นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สดมาก อันนี้นี่ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็แบบเวลาแขกมาก็จะมานั่งห้องนี้หรือว่าแบบชีวิตส่วนใหญ่ก็เยอะมากที่อยู่ห้องนี้นะคะ ก็อยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย
นี่เจ้าของห้อง
เจ้าของห้อง ก็มีหมาด้วยนะคะ แล้วก็ทีวีอะไรต่างๆ ตู้เก็บของตู้เก็บของที่นี่จะเยอะมากเพราะว่าของค่อนข้างเยอะ
ระบบอะไรรู้ป่ะครับ ระบบ sucking system มีอะไรก็ซุก
นะคะ สุด
ซุกซุกหนักมากด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นข้างหลังก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะป๊าป๊าจะนั่งทำงานส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็ข้างหลังก็จะแบบตกแต่งวางของนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นน้องเกดนำเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นชั้นสามเนาะใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นห้องอะไรคะเนี่ยแบบว่ามีแต่ของเล่นเด็กเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็ ใช่เพราะว่าบ้านเกดอะจะมีน้องด้วยน้องตัวเล็กก็จะแบบอยู่ห้องเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นห้องแบบ
ให้น้องมานั่งเล่นไหมคะ
ใช่ห้องเล่นของน้องก็จะของเล่นค่อนข้างเยอะ อันนี้คือรกแบบเก็บไม่ได้จริงๆ
เยอะมาก
<laughs> อันนี้คือรกแบบเปิดเผยนะคะ ห้องนี้จริงๆไม่มีอะไรเยอะก็เดี๋ยวไปห้องต่อไปเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะอ่ะให้น้องเกดนำเลย อันนี้ก็คือเป็นชั้นสี่เนาะใช่ไหมคะ
บ้านสูงมาก
กี่ชั้นคะเนี่ย
ก็มีอันนี้สี่ห้าหกแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามันมันเหมือนเป็นแบบชั้นลอยแบบขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วก็ห้องหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สูงมาก อ๋อ อืม
อ่ะ
สูงมาก
เราจะเดินลงมา
หนูว่าเดินได้แต่คนในบ้านอะแค่ชั้นสามก็ไม่ไหวแล้ว
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของป๊าป๊ามาม่าเนาะก็จะแบบเน้นอยู่อันเนี้ยนอนแล้วก็ลงมาข้างล่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมี
เหมือนแบบส่วนใหญ่ก็จะอยู่ห้องตรงห้องรับแขกเนาะ
ใช่ แล้วก็น้องตัวเล็กก็จะนอนห้องเดียวกับพ่อแม่ด้วยนะคะ
ตรงนี้
ก็จะมีแบบโซฟานิดนึงเพราะว่ามาม่ามีน้องเล็กก็เลยต้องแบบเหมือนปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น walk-in closet ค่ะ ใหญ่มาก <laughs> ห้องนี้ก็คือจริงๆอ่ะห้องเนี้ยกับห้องเกดอะคือ
เอาไว้แต่งตัว
type เดียวกันเลย แต่ว่าแค่อันเนี้ยจะแบบห้องแต่งตัวใหญ่กว่า เพราะว่ามี island ตรงกลาง ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนู้นกับห้องน้ำประมาณนี้ค่ะ
ห้องน้องเกณนี่อยู่ชั้นไหนนะคะ
บนสุด
บนสุดเลยโอเคได้ไป
บนสุดเลย
go
บนสุดเลย
โอเคค่ะนี่ก็ชั้นที่ห้าเนาะห้าหรือหกหรือ
ห้า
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 ห้าค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันอันนี้เป็นห้องใครคะเนี่ย
ก็ อันนี้เป็นห้องของน้องกายค่ะกายก็คือเป็นลูกชายคนกลางก็คือ
อืม หลังน้องเกดอีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็ห้องก็จะแบบประมาณสีออกฟ้าๆหน่อยว่าชอบห้องนี้แต่ว่ามันมันเล็ก
หรือเปล่า อ๋อ
กว่าห้องข้างบนก็เลยต้องเอาห้องนี้แต่ว่าตามฮวงจุ้ยอะคือเกต้องอยู่ห้องนี้ซึ่งผิดทั้งบ้านเลยต้องแบบเหมือนทุบทิ้งใหม่หมดเลยอะ
ก็คือ ก็คือเขาบอกให้อยู่นี่ไม่จะอยู่อีกห้อง
ใช่ จะมีเตียงแล้วก็แบบมีชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไอ้สไลเดอร์กับลูกบอลอะแล้วก็เต็นท์อันเนี้ยคือของน้องแต่ว่ามันไม่มีที่เก็บแล้วก็เลยต้องมาไว้ห้องนี้
ก็เลยไว้นี่ <laughs> เพื่อนเราจะเล่นก็ค่อยขึ้นมาเอาอย่างงี้
ใช่เพราะว่าเกณฑ์เขาก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงเล่นทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอ่ะ
อ๋อ แบบฝึกอะไรอย่างงี้
ใช่ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆ walk in closet แต่ว่าไม่ชอบเพราะว่ามันเล็กเกินไปถ้าสำหรับเกณฑ์
อืม เพราะเราแบบว่ามีเสื้อผ้าแบบให้เลือกเยอะด้วยเนาะ
ใช่อันนี้ก็
เลยแบบต้องแบบใหญ่นิดนึง
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นห้องอาบน้ำ
งั้นเดี๋ยวไปดูห้องน้องเกรซกัน อันนี้คืออีกชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องของน้องเกรซได้ไหมคะ
ใช่ห้องของเกณฑ์นะคะ
ตื่นเต้นมากแบบน้องเกรซแบบว่าโอ้ว่าคล้ายๆกับห้องของคุณพ่อคุณแม่อย่างงี้เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าไป
ใช่ ห้องเกณฑ์นะคะก็จะมีโต๊ะซึ่งเป็นโต๊ะที่เกณฑ์ไม่ใช้เลย ห้องเนี้ยคือสร้างตอนที่เกณฑ์ประมาณป ห้า ก็เลยแบบอ่ะเขาดีไซน์มาให้แบบไหนก็แบบนั้นเลย
ก็แบบ
ไม่ติดอะไรเลยแบบเอออยู่ๆไปเถอะห้องมันก็คือห้องอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้อะไรแต่พอมาอยู่จริงแล้วรู้สึกว่า
อืม ได้
ระเบิดห้องทิ้งเถอะระเบิดห้องทิ้งทำไมเถอะคือแบบทุกอนูจะเป็นสีชมพู ก็จะมีเป็นอันเนี้ยโต๊ะที่เอาไว้เรียนเพราะว่าถ้าเรียนทางนั้นอะแสงย้อน แล้วก็โต๊ะอันนั้นแคบด้วยแต่ว่ามันมองเห็นกำแพงหนูไม่ชอบ
อืม อืมแบบเราไม่เห็นวิวอะเราอยากเห็นอันอื่นบ้างใช่ไหม่
ใช ก็เลยอ่ะอันนี้ก็ขโมยโต๊ะจากห้องป๊าป๊ามามามาไว้ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นห้องแต่งตัว
อืมมีความแบบสีชมพ
คือแบบ
ู <laughs> เราเกรซน่าจะไม่ชอบจริงๆแหละน่าจะแบบหวานไปหรือเปล่า
คือ มากๆค่ะ ตรงเนี้ยลืมบอก อันนี้ก็จะเป็นกูติ่งเกาหลี
จริงเออไหนลองดูซิอ๋อส่วนใหญ่
ไหนไหนไหนติ่งเกาหลีคุยกันสิ
พี่อุ้ม
เป็นบางทันใช่ไหม
มันทันของพี่อุ้ม เอ็น ซี ที
ใช่ไปทาง เอ็น ซี ที ซะเป็นหลักใช่
อ่าฮะ ก็
ไหนมีอันไหนอยากอวดไหมคะ
อยากอวดไหนอันไหนแบบนำเสนอสุด
พูดจริงๆว่าช่วงเนี้ยจริงๆติ่งน้อยลงแล้วก็
ๆเริ่มโตขึ้น ไม่ค่อยได้ตาม
ขายอัลบั้มทิ้งไปประมาณสามอันแล้ว
ปกติปกติปกติขายไปสิบกว่าอัน
เข้าใจไหม
<laughs> ก็ประมาณนี้มันมีช่วงหนึ่งอะที่เกจะเมนจิมินซึ่ง
อืม
ก็จะซื้อของจิมินแล้วพอ
ทุกอย่าง
ซื้อปุ๊บเปลี่ยนเมน
เก่งมาก ปกติเออเป็นอย่างนี้ยแหละนี่ก็เป็น
สุดยอดมากอะ
โอเคค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นห้องแต่งตัวคืออย่างห้องป๊าป๊ามาม่าเนี่ยก็คือจะแบบเอิ่มเรียกว่าอะไร
ใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่ามี island ตรงกลางแต่ของเกรซอันนี้ตรงห้องนอนมากกว่าแล้วก็ตรงเนี้ยยังมีอยู่แล้วก็คือห้องป๊าป๊ามาม่าเขาก็จะแบบสองคนแชร์กันแต่ของเกรซคนเดียวจริงๆอ่ะเกรซจะใช้แค่ประมาณหนึ่งสองสามตู้นี้แบบเต็มมันไม่มีที่จะวางแล้ว
อ๋อโอเค
ส่วนอีกสามตู้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นชุด costume ที่แบบเวลาใส่ไปดิสนีย์หรือว่ามันแต่ก่อนอะช่องช่องหลักของเกรซอะช่องทูมาดามอะค่ะจะมีแบบถ่ายแบบ
อืม ที่ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ไปเที่ยวแล้วก็มีถ่ายละครสั้นตอนที่แบบยังเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบชุด costume เต็มแล้วก็
อืม พวกนี้ใส่
ทั้งสองตู้เนี้ยจริงๆเป็นตู้เสื้อกันหนาว
แล้วมีเสื้อหนาวไหม
มี
โอเค
เยอะมาก มีแต่ว่าข้างล่างตรงเนี้ยไม่รู้ทำไมเกณฑ์ชอบเหมือนแบบเข้าตู้เสื้อผ้าแล้วก็ไปรื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เก็บมัน
เขาอาจจะเจอของที่ชอบอยู่ อืม
คือว่าจะมีของเล่นบ้างที่เกณฑ์เอาเข้ามาแล้วก็มาซุกในนี้เลย
เป็นฐานทัพลับ เออ
เหลือฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำแล้วก็กูกระเป๋า
เป็นของจิปาถะเลย
ซุกไว้ตรงนี้หมดเลยอืม
เผื่อจะใช้ก็หยิบง่ายๆอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็จริงๆหมดแล้วเนาะก็
คร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคก็ประมาณนี้เนอะมาประมาณเจ็ดชั้นได้นะคะใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
แบบประมาณเจ็ดชั้นหนูก็คือแอบมีความแบบเหนื่อยๆบ้างน้องเกดนี่คือเดินทุกวันใช่ไหมเพราะหนูอยู่ชั้นบนสุดด้วย
วันละ เหนื่อยมาก ขึ้นทีคือแบบหอบหอบ
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวไงแบบเอออยู่โควิดไง่ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปไงไม่ได้เดินเลยเดินขึ้นลงบ้านสักหน่อยเพิ่มกล้ามเนื้อหน่อยอะไรเงี้ยเออ
ใช อ่า ถูกต้อง กายไปในตัว อ่า
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเป็นการทัวร์บ้านของน้องเกรซเนาะมาครั้งแรกก็คือมาเลยคนอื่นอาจจะแบบเอ้ยสองสามครั้งค่อยทัวร์ไม่นี่ครั้งแรกแล้วทัวร์เลย
อืม
ทับใจว่าแบบแฟนคลับน้องเกรซอยากจะดูด้วยอยากจะแบบเห็นต่างๆอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะอืมก็เดี๋ยวงั้นเรากลับไปถ่ายคลิปของเราข้างล่างกันดีกว่าซึ่งถ้าอยากดูคลิปอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปดูที่ช่องน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งชื่อช่องน้องไว้ให้อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไป follow ช่องน้องเกรซด้วยนะคะไหนพูดชื่อช่องอีกรอบ
ช่องเกรซ apinpitcha ค่ะ
ใช่สามารถไปกด follow กันได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างดีกว่า